กฟผ.ส่งความสุขส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2558 ด้วยของขวัญพิเศษเพิ่มช่องทางการจำหน่ายหลอดไฟหลอด LED ชนิดบัฟกล่องกฟผ.มาตรฐานเบอร์ 5 ราคาถูกสุดในประเทศไทยและประหยัดไฟสูงสุดพร้อมทั้งออกหน่วยโครงการแว่นแก้ว 10 หน่วยช่วยเหลือประชาชนผู้ด้อยโอกาสและมีปัญหาทางสายตานายสหรัฐบุญโพธิภักดีรองผู้ว่าการกิจการสังคมในฐานะโฆษกการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.กล่าวว่ากฟผ.เพิ่มช่องทางการจำหน่ายหลอดไฟ LED มาตรฐานเบอร์ 5 ราคาถูกสุดในประเทศไทยคือขนาด 5 วัตต์ราคา 115 บาทและขนาด 8 วัตต์ราคา 125 บาทจาก 17 แห่งเป็น 20 แห่งเพื่อความสะดวกสบายของประชาชนในการซื้อเป็นของขวัญโดยหลอดชนิดนี้สามารถประหยัดไฟได้ถึง85%เมื่อเทียบกับหลอดไส้อีกทั้งอายุการใช้งานนานถึง 15,000 ชั่วโมงประชาชนสามารถเลือกซื้อหลอดไฟ LED ได้ที่ห้างสรรพสินค้าและร้านค้าชั้นนำมากมายรวมถึงร้านจิฟฟี่ตามปั๊มปตท.ต่างๆทั่วประเทศนอกจากนี้ได้มีการออกหน่วยโครงการแว่นแก้วให้บริการตรวจวัดสายตาประกอบแว่นให้แก่ประชาชนผู้ด้อยโอกาสจำนวน 10 หน่วยในช่วงเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ 2558 ในพื้นที่จังหวัดเชียงราย กาญจนบุรี สระบุรี ตาก และน่าน เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนผู้ด้อยโอกาสและมีปัญหาทางสายตา รับฟังรายการสังคมดีไม่มีขายย้อนหลังได้ที่ Facebook และ YouTube โดยใส่คำว่าสังคมดีไม่มีขายลงในช่องค้นหาเพื่อนของ Facebook หรือคำเดียวกันนี้ในช่องค้นหาวิดีโอของ YouTube ท่านก็จะสามารถรับฟังรายการสังคมดีไม่มีขายย้อนหลังได้ เราส่งท้ายปีเก่ากันด้วยข้อมูลของนายแพทย์บุญชัยอิศราพิสิฐนะครับเป็นคู่มือการดูแลสุขภาพโดยไม่ใช้ยานะครับเป็นแบบวิถีธรรมชาติขจัดโรคภัยได้นะครับเราเกริ่นกันมา2สัปดาห์เต็มๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องการดูแลสุขภาพของนายแพทย์บุญชัยอิศราพิสิฐที่โดนโรคร้ายรุมเร้าถึง6โรคนะครับแล้วท่านก็ใช้วิถีธรรมชาติเนี่ยดูแลสุขภาพจนขจัดโรคร้ายต่างๆได้นะครับท่านก็มาขยายองค์ความรู้ต่างๆสู่ประชาชนให้ได้มีสุขภาพดีกันทั่วหน้านะครับในตอนสุดท้ายนี้นะครับคุณหมอบุญชัยอิศราพิสิฐก็จะพูดถึงเรื่องของอาหารที่เราควรจะรับประทานนะครับคุณหมอบรรยายว่ามนุษย์เนี่ยจริงๆแล้วระบบย่อยอาหารถูกออกแบบมาให้เป็นสัตว์กินพืชนะครับเพราะฉะนั้นเรารับประทานเนื้อสัตว์แต่น้อยๆนะครับแล้วก็ รับประทานพืชเป็นหลักนะครับโดยเฉพาะอาหารที่สดนะครับก็คือพืชผักที่เป็นพืชสดๆผลไม้ก็เป็นแบบสดจะดีมากทีเดียวนะครับเพราะว่ามีพลังพิเศษอยู่ในอาหารสดนั้นนะครับก็คือเอนไซม์สำคัญต่อสุขภาพอย่างไรนะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพจิตอย่างไรฟังจากคุณหมอบุญชัยในวันนี้ครับ
พวกสัตว์กินเนื้อเนี่ยมันย่อยเนื้อตั้งแต่ในปาก น้ำลายเลยมันกรดมาลงมาในกระเพาะเนี่ยโอ้โหกรดมันแรงกว่าคน20เท่า น้ำย่อยก็มีมากกว่าคน20เท่า เพราะฉะนั้นเมื่อเทียบสัดส่วนเนี่ยพวกสัตว์กินเนื้อเนี่ยกินเนื้อ 100% เราเนี่ย1ใน20ของมัน เราจึงเตรียมน้ำย่อยไว้แค่ 5% เพราะฉะนั้นที่ผมบอก 5% เนี่ยเราวัดจากน้ำย่อยในกระเพาะอาหาร และอันนี้คือกระเพาะอาหารมนุษย์นะอย่าเข้าใจผิดว่ามนุษย์ย่อยอาหารด้วยกระเพาะนะฮะ กระเพาะเนี่ยคือถุงที่เอาไว้ผสมอาหารนั่นเอง อาหารที่เราเคี้ยวจากปากเข้าไปเนี่ยมันจะผสม ยังไม่ถูกดูดซึมนะมันจะผสมอยู่ในกระเพาะ แล้วมันจะถูกไล่ต่อมาที่ลำไส้เล็กฮะ เพราะลำไส้เล็กมนุษย์ก็เลยทำงานหนัก เนื่องจากมนุษย์ใช้ลำไส้เล็กเนี่ยในการย่อยอาหาร ลำไส้เล็กมนุษย์จึงยาวมากเมื่อเทียบกับสัดส่วนตัวเรา ยาวถึง12เท่าของลำตัว ลำตัวไม่ใช่ความสูงนะฮะ ลำตัวคือวัดทางเดินอาหารคือปากไปก้น ปากไปก้นเราเนี่ย2ฟุต ลำไส้เล็กเราจึงยาว12เท่าของ2ฟุตคือ24ฟุตหรือ7เมตร7เมตรนี่ยาวไหมฮะ ตัวเรานี่สูงไม่ถึง2เมตรนะแต่ลำไส้เราเนี่ยคลี่ออกมาเนี่ยยาว7เมตรเลย แต่ยาวเนี่ยเป็นเรื่องดีฮะถ้าเรากินพืช เพราะการย่อยพืชเนี่ย มันย่อยต้องค่อยๆย่อยไปเรื่อยมันจะมีลำดับขั้นนะ ต้องใช้ความยาว7เมตรแล้วมันจะย่อยสมบูรณ์พอดีเลย แต่เชื่อไหมความยาว7เมตรเนี่ย ลำไส้เราใช้เวลา4ชั่วโมงในการย่อย เพราะฉะนั้นถ้าเรากินพืชเช่นผักผลไม้เข้าไปเนี่ย มันจะอยู่ในลำไส้เล็กเราเนี่ยแค่4ชั่วโมงฮะจากส่งผ่านกระเพาะปุ๊บเนี่ย จากลำไส้เล็กไปที่ไหนต่อฮะ ไปลำไส้ใหญ่ รอเป็นอะไรรอเป็นอุจจาระที่ขับถ่ายออกมา เพราะฉะนั้นถ้าระบบเรากินอาหารตามธรรมชาติตามน้ำย่อยเราเนี่ย มันจะถูกย่อยสมบูรณ์แล้วก็ไม่เกิดการเน่าเสีย เพราะฉะนั้นเราจะไม่เป็นโรคไม่ใช่ ไม่เป็นโรคที่ทางเดินอาหารอย่างเดียวนะ เราไม่เป็นโรคทั่วตัวเลย เพราะเวลาอาหารที่มันย่อยไม่ได้มันเน่าเนี่ยมันเสียเนี่ย เวลาดูดซึมเนี่ยมันเข้ากระแสเลือด จากลำไส้เรามันจะไปทั่วตัวเลยมันจะไปก่อพิษก่อโรคก่อสารก่อมะเร็งทั่วตัวเลย ถ้าเราเริ่มต้นผิดที่ลำไส้เนี่ย มันไม่ใช่ผิดเพราะเฉพาะลำไส้มันผิดทั่วตัวนะแต่ถ้าเป็นพวกสัตว์กินเนื้อเนี่ย มันไม่เดือดร้อนนะ เวลามัน อาหารพวกเนื้อเข้าปากปุ๊บมันเริ่มย่อยแล้ว น้ำย่อยออกมารอเลยลงกระเพาะลำไส้โอ้โหมันสมบูรณ์เลยฮะมันมีมากกว่าเรา20เท่ามันย่อยอาหารจบในกระเพาะเลย มันก็เลยมีลำไส้เล็กสั้นนิดเดียวเลย อันพวกสัตว์กินเนื้อเนี่ยลำไส้มันยาว3เท่าลำตัว แน่นอนฮะ ตัวเสือมันใหญ่3เท่าของตัวเสือก็ต้องยาวลำไส้แมวถึง3เท่าตัวแมวแต่วัดสัดส่วนเนี่ยมันเป็นสัดส่วนอันเนี้ยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในธรรมชาติมันจะกำหนดมาเลยว่า อาหารที่เรากินแล้วถูกต้องเนี่ยมันเป็นอะไร ธรรมชาติเนี่ยกำหนดก็กำหนดไปแต่มนุษย์ปัจจุบันเราไม่สนใจ เราสนใจว่าเราวันนี้เราจะกินอะไรแล้วอร่อยนะฮะ มื้อนี้เราสะดวกอะไรแล้วเราจะกิน มื้อนี้ใครไปชวนอะไรกินแล้วเราเนี่ยจัดสัดส่วนนี้ผิด นั้นโดยสรุปนะฮะในช่วงนี้ก็จะสรุปให้ฟังว่าอาหารธรรมชาติเราเนี่ยนะ เราเป็นสัตว์กินพืช เรามีน้ำย่อยที่ย่อยเนื้อสัตว์ได้ประมาณ 5% อันนี้คำตอบจากร่างกายจากธรรมชาติเราก่อน แต่พวกท่านอย่าเพิ่งลุกหนีนะ อย่าเพิ่งตกใจ คือผมเนี่ยต่อรองกับธรรมชาติมาให้เสร็จ ผมเป็นคนที่ใช้ชีวิตลำบากลำบนก็ไม่เอานะ กินอะไรไม่อร่อยตลอดชีวิตก็ไม่เอา งกฮะ อยากสุขภาพดีด้วยอยากกินของอร่อยด้วยอยากมีชีวิตที่มีสีสันด้วยดีไหมฮะ เพราะนั้นไม่ต้องกลัวกินเจมังสวิรัติไม่ต้องนะฮะ ท่านยังมีชีวิตที่มีความสุขเดินออกจากห้องนี้ไปยังมี ความยิ้มแย้มแจ่มใสไม่ใช่ต้องโหใช้ชีวิตหดหู่ไม่มีนะ มีแต่ฟังแล้วดีขึ้นดีขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจเดี๋ยวกลัวท่านเดินออกหมดกินพืช 95% ไม่เอาแล้วกลับบ้านดีกว่านะฮะ อันนั้นธรรมชาติกำหนด แต่เราต้องขอบคุณบรรพบุรุษเรานะ บรรพบุรุษเรา 50,000 ปีเนี่ย ช่วยทำให้ชีวิตเราอร่อยขึ้นเยอะเลย เราสามารถกินอร่อยกินของอร่อยเพิ่มขึ้นได้เยอะเลยโดยไม่เจ็บป่วยด้วยนะฮะ ธรรมชาติกำหนดให้เราประทานผักผลไม้สดเป็นอาหารหลักนะฮะ ผมโทรศัพท์ไปต่อรองก่อนเข้าห้องเนี่ยฮะ ขออนุมัติมา 50% ครึ่งหนึ่งของความอิ่ม แล้วปรากฏว่าโชคดีที่เราเป็นคนไทย เรากินผักผลไม้สดเนี่ย ได้ประมาณสัก500เมนู อย่าคิดว่าเราต้องกินสลัดไม่ได้ ถ้าเป็นพวกฝรั่งนะแม้กระทั่งพวก เมดิเตอร์เรเนียน ที่สมาคมโรคหัวใจอเมริกันเนี่ยเขายกย่องว่าเป็นพวกโรคหัวใจเกิดน้อยมากนะ พวกนั้นกินผักกินผลไม้ไปดูเมนูเขาเนี่ย มีไม่กี่สิบเมนู ของไทยเราเนี่ยมีหลายร้อยเลย มาได้ไงมั่งฮะ คนไทยนี่กินน้ำพริกได้ไหมฮะ ผักเคียงนี่เป็นตับเลยน้ำพริกเราจำได้ว่ามันมีกี่อย่างเนี่ยในบ้านเมืองเรา จำไม่ไหว พวกหลนก็เยอะแยะนะฮะ แล้วก็อะไรฮะยำอาหารยำ พวกพริกมะนาวเนี่ยกินให้พอเหมาะนะ นอกจากจะทำให้รสชาติอร่อยแล้วเนี่ยเป็นสมุนไพรด้วย เราไม่ได้กัดกระเพาะด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นคนไทยกินของยำเนี่ยยำสดๆยำผักยำผลไม้เดี๋ยวนี้ทำสารพัดเยอะแยะเลยนะฮะ เนี่ยมี โชคดีฮะ เรามีบรรพบุรุษที่มีศิลปะในการประกอบอาหารให้อร่อยจากพืชผักสดนี่เยอะแยะเลยนะฮะเนื่องจากเวลาจำกัดนะผมจะไปไล่เมนูอาหารเนี่ยเดี๋ยวจะไม่ได้พูดเรื่องอื่นนะท่านไปหาวิธีเอา อีกสักประมาณ 3-4 เดือนผมจะออกสักเล่มหนึ่ง แนะนำอาหารนะแล้วแนะนำสูตรการปรุงที่เป็นแบบธรรมชาติแล้วรักษาโรคได้ด้วยนะฮะ นั้นก็ 50% ของความอิ่มนะฮะ ต่อรองมาให้เสร็จแล้วไม่ต้อง 95 แล้วอีก 50% เนี่ยเดี๋ยวผมจะแนะนำเมนูอร่อยๆนะให้ท่านกินเพราะเราจะได้ครบ 50% แรกนี่กินเพื่ออะไรกินเพื่ออยู่ อีก 50% หลังอยู่เพื่อกินนะฮะ <laughs> เลยยังต้องมีครบนะกินเพื่ออยู่อย่างเดียวไม่ได้นะฮะ ทีนี้ <coughs> สิ่งที่เราได้เมื่อ ทอดธรรมชาติเนี่ยกิน 50% ถ้าเราอยากจะกินให้เราหายป่วยเนี่ย เราต้องกินอันดับแรกฮะพลังสด ผมคือวงเล็บคำว่าดิบไว้เนี่ย เพื่อจะได้ เคลียร์ คือเราต้องกินอาหารดิบ นะฮะ ปัจจุบันเนี่ยเรากินอาหารดิบน้อยมากเลย การกินอาหารดิบน้อยมากในปัจจุบันแล้วเนี่ยคือหมายถึงพืชผักดิบนะ เหตุที่เรากินน้อยเพราะว่า ปัจจุบันนี้เราไม่ได้ปลูกผักผลไม้กินเองเราซื้อกิน ถ้ากินดิบเนี่ยหลายคนกลัวตายฮะตายจากอะไรฮะ ยาฆ่าแมลงสกปรกไม่หมดเลย เราก็เลยไปลดโอกาสที่จะได้พิษจากนั้นโดยทำปรุงสุกหมดเลย นะ เพราะฉะนั้นในโครงการผมที่บางไทรเนี่ยผมปลูกเองนะตัวนี้ปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่เองเลยเป็นข้าวเจ้าเนี่ย ปลูกผักปลูกผลไม้กินเอง พม่าล้อมเมืองอยู่ปีหนึ่งผมไม่เป็นไร ผมมีที่อยู่ 1,200 ไร่ปลูกกินเอง แล้วแข็งแรงกว่าพม่าอีกนะพม่ามันอดอยากอยู่ข้างนอก แล้วเราจะทำกินครบเลยเพราะฉะนั้นถ้าอย่างนั้นนะกินดิบ จะปลอดภัยหมด อีกอย่างนึงฮะที่เราไม่กินดิบในปัจจุบันเนี่ย เพราะเดี๋ยวนี้เราพัฒนาเมนูปรุงสุกให้อร่อยมาก มีของปรุงมีรสปรุงมีผงชูรสมีอะไรปรุงอร่อยหมดเลย เราก็เลยลดอัตราการกินดิบลงจาก2เรื่องใหญ่เรื่องแรกคือกลัวความสกปรก ที่ติดมากับของสดอีกอันคือของสุกมันปรุงอร่อยกว่า เราก็เลยขาด3ตัวนี้ไปฮะขาดเอนไซม์วัตถุออกฤทธิ์ทางยาแล้วก็วิตามินซี นะฮะ ตอนนี้ก็เลยต้องให้ความกระจ่างเรื่องเอนไซม์นิด คือ อ <coughs> ย่างนี้ฮะ ผมชอบยกตัวอย่างให้เห็นชัด ก็คือยกตัวอย่างพืชชนิดหนึ่ง เดี๋ยวนี้คนไทยรู้จักดี เช่นหอมหัวใหญ่ ผมชอบยกอันเนี้ยชัด หอมหัวใหญ่เรากินสดๆได้2เมนูมีอะไรบ้างฮะ สลัดกับยำ แล้วเราเอาไปปรุงสุกยกตัวอย่างทั้ง3เมนูฮะทำอะไรได้มั่ง ต้มซุป ไข่เจียว ผัดโอเค ตอนนี้ ผมก็ จริงๆรู้มาก่อนแหละแต่ทดลองเลย ก็ไปเอาหอมหัวใหญ่เนี่ยซื้อจากตลาดเลยนะฮะ แม่ค้าอำนวยความสะดวกฮะตัดรากตัดใบเราพร้อมกินเลยเพราะเราจะกินแต่หัวมัน เอามาปล่อยไว้3วันเนี่ย รากมันงอกเลยนะ ใบอ่อนมันงอกออกมาเลย อะไรทำให้มันงอกฮะ เอนไซม์ ทำไมเอนไซม์จึงไปทำให้รากมันงอกออก แล้วใบมันงอกออกมา เพราะเอนไซม์ถูกสร้างขึ้นมาในธรรมชาติเนี่ยมีหน้าที่ ผลักดันให้สิ่งมีชีวิตนั้นอยู่รอดฮะ เพราะฉะนั้นเมื่อถูกตัดรากออกถูกตัดใบออกเนี่ย ถ้ามันไม่ช่วยเหลือตัวเองนะหอมหัวใหญ่มันไม่ช่วยเหลือตัวเองเนี่ยมันตาย เพราะมันจะหากินไม่ได้แล้วถูกตัดเครื่องมือทำมาหากินแล้วเอารากออก ถูกตัดใบออกสังเคราะห์แสงใหม่ไม่ได้แล้ว เอนไซม์ที่อยู่ในหอมหัวใหญ่เนี่ยมันก็เลยต้องสร้าง รากขึ้นมาใหม่สร้างใบขึ้นมาเพื่อจะดำรงชีวิตต่อ แล้วเอนไซม์เนี่ยมันจะทำหน้าที่แบบเนี้ยเหมือนกันในทุกสิ่งมีชีวิตเลย ไม่ว่าสิ่งมีชีวิตนั้นจะเป็นสัตว์เป็นพืชมันจะทำทางเดียวกันหมด มะม่วงสุกก็เหมือนมะม่วงก็เหมือนกันเราปล่อยทิ้งไว้เนี่ยมันสุก สุกเพราะเอนไซม์มันทำงานนะ เปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาลเปลี่ยนสีเขียวเป็นสีเหลือง นะฮะทำไมมันต้องทำอย่างนั้นฮะ เพราะมะม่วงเนี่ยมันขยายพันธุ์ด้วยการถูกสัตว์อื่นเนี่ยกินเนื้อมะม่วงฮะ แล้วเอาเม็ดไปขยายพันธุ์ มันจะดันตัวเองตรงนี้ตลอดเลยในร่างกายมนุษย์เราก็มีเอนไซม์ แต่เราซับซ้อนกว่ามันนะเราจะมีเอนไซม์อยู่มัน 2,700 กว่ารายการ เอนไซม์เหล่านี้มันจะขับดันให้เราอยู่รอดนะ สร้างเซลล์ใหม่สร้างซ่อมอวัยวะสร้างสารต่างๆขึ้นมาเยอะแยะเลย ถ้าเราขาดเอนไซม์เนี่ยเราจะป่วย เพราะเราจะซ่อมสร้างตัวเองไม่ได้ ตอนนี้ถ้าเราหนุ่มๆสาวๆเนี่ยเราไม่ป่วย เพราะเราสร้างตัวเองครบ พอหลังอายุ30เนี่ยอัตราการสร้างมันจะลดลง เราจะเริ่มป่วยเป็นนู่นเป็นนี่ถ้าเราไม่ได้รับเอนไซม์ชดเชย การที่เราจะรับเอนไซม์ชดเชยได้ธรรมชาติเนี่ยมันจับคู่อยู่แล้ว แต่เราไม่ได้ทำ เพราะเราไปกินของปรุงสุก ในพืชมันก็มีเอนไซม์ ว่ามันทำงานยังไง แล้วเนี่ยฮะเส้นทางเนี่ยสำคัญนะ เราไม่รับรู้เลยนะฮะแต่มันคุมตลอด เมื่อไหร่ที่คนมีต้นทุนที่ดีในจิตใต้สำนึกนะเราจะไม่ป่วยฮะเพราะจิตมันไม่ป่วย ถ้าจิตมันป่วยเนี่ยมันไปที่อุ้ยโทษ จิตที่ป่วยมันไปที่เซลล์โดยตรงเลยนะ จะสังเกตนะฮะคนที่จะอายุยืนเนี่ยต้องเป็นคนอารมณ์เป็นไงฮะอารมณ์ดีหรืออารมณ์ร้ายฮะอารมณ์ดีแล้วก็จะไม่ป่วย คนที่มีอารมณ์ร้ายแค้นฝังหุ่นคนอยู่ตลอดนะฮะ ในที่สุดเนี่ย ป่วยด้วยโรคเสียชีวิตด้วยโรคแล้วโรคอื่นตามมาเยอะแยะไปหมดเลย พวกนี้สำคัญมาก เพราะเมื่อไหร่เราใส่พลังลงไปที่ตรงนี้นะฮะในด้านบวก หลายคนนะฮะเป็นคนที่โชคดี คือมีตัณหาแล้วก็อุปทานที่ดีอยู่ตลอดเลย แล้วคนพวกนี้จะไม่มีความทุกข์ในชีวิตเคยเจอไหม เจอเรื่องร้ายๆนะฮะเขาก็ผ่านมาได้ ไม่ต้องฆ่าตัวตายไม่ต้องอะไรเลย คือเข้าใจชีวิตเลย แต่หลายคนนะฮะ เรื่องไม่เป็นเรื่องเลย ไปฆ่าเขา อยู่ที่ส่วนเนี้ย เพราะฉะนั้นต้นทุนในจิตใต้สำนึกเนี่ยจึงเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตของเรามาจากสามวงเนี่ยนะฮะ ใครมีตรงนี้แข็งแกร่งนะฮะก็จะมีพลังที่แข็งแกร่ง ครับเพราะฉะนั้นเราเนี่ยอยู่ที่การฝึกเนี่ย ผมปัจจุบันเนี่ยผมฝึก คือ ผมมีจุดแข็งเรื่องจิตเรื่องสุขภาพเนี่ยอยู่แค่2ข้อ ข้อแรกก็คือเป็นคนหลับง่าย เจอเรื่องอะไรในชีวิตเนี่ยหลับปุ๊บผมตื่น มันจะลืมไปพัก ไอ้ตัวที่2เนี่ย เป็นคนที่ให้อภัยคนได้เร็ว นะซึ่งการให้อภัยเนี่ยก็คือหลุดตรงนี้ออกไป พระพุทธเจ้าท่านให้ยกย่องให้ ทานอะไรที่สูงสุดเลยฮะ อภัยทานใช่ไหมเวลาเราชนะใจตัวเองเนี่ยคือการให้อภัยทานเนี่ยเราจะหลุดความทุกข์ออกไปได้ก้อนเบ้อเริ่มเลย เมื่อไหร่เราไปอาฆาตเขาเนี่ยนะความอาฆาตมันฝังอยู่เนี่ยนะ เนี่ยมันจะเผาตัวเราตลอดเลย เมื่อไหร่เราให้อภัยเขาได้เนี่ยนะเราจะโล่งเราจะหลุดเป็นความสุขระดับหนึ่งนะฮะของปุถุชนได้นะ แต่ถ้าเป็นความสุขระดับ อริยสงฆ์ก็คือไม่มีตัวนี้แล้วฮะ ซึ่งอันนี้จะเป็นสุขแบบสุขนิรันดร์นะฮะจะไม่กลับมาทุกข์อีก ความสุขทางโลกก็ยังมีการ กลับมาทุกข์ได้ใหม่ แต่วันนี้เรามาเข้าฟังกันเนี่ย เพื่อเราหวังเรื่องสุขภาพดี เพราะฉะนั้นการที่เราจะสุขภาพดีเนี่ยเราต้องทำอะไรฮะ เราต้องสร้างพลังในทางด้านบวก นะคือใส่ข้อมูลที่ถูกต้อง ใส่แนวคิดที่ถูกต้อง ใส่ความรักที่ถูกต้องลงไป ถ้าเรารักแต่ตัวเองเราจะเกิดทุกข์ได้ง่ายถ้าเรารัก กัลยาณมิตรรักคนอื่นด้วย เอาข้อมูลที่ดีไปบอกด้วยเอาข้อมูลที่ดีไปทำด้วย เพราะฉะนั้นเราก็จะสร้างวงจรนี้ขึ้นมาเรื่อยๆใครสร้างวงจรที่ดีก็จะมีพลังอันนี้ผมเรียกว่าพลังจิตนะ สุดท้ายนะฮะ ก็คือวันนี้ เราจะรักษาโรค ที่รุนแรงแล้วร้ายแรงมากเลย ได้ที่ยาแผนปัจจุบันอาจจะช่วยไม่ได้ แต่เราสามารถฟื้นฟูตัวเองได้เนี่ยด้วยพลัง5อย่าง อย่างแรกคือ จากอาหารนะ พลังสด หาวิธีนะฮะท่านไปดูแลตัวเองนิดนึง ทำยังไงให้เรากินผักผลไม้สด โดยปลอดภัยนะฮะ ในเรื่องของความสะอาดของมัน แล้วก็กินแบบหมุนเวียนนะฮะอย่ากินซ้ำซาก กินหมุนเวียนบางทีมันไปสะสม จำนวนสารบางอย่างมันมากไปก็ไม่ดีแล้วกินหมุนเวียนเพื่อกินหมุนเวียนเราจะได้3ตัวครบฮะ ได้เรื่องของเอนไซม์ครบชนิดได้วัตถุออกฤทธิ์ทางยาครบชนิดได้วิตามินซีจำนวนมากเข้าไป เพราะนั้นเราก็จะมีพลังที่จะไปซ่อมตัวเองได้ เป็นเพื่อการบำบัดโรค ต่อไปก็คือพลังงอก ผมก็ไป มี ความรู้ หลายๆเรื่อง จากการที่ได้อ่านหนังสือมา พืชผักที่กำลังงอกเนี่ยมันกำลังเปลี่ยนตัวเอง ไปสู่การมีชีวิตที่ สมบูรณ์ตามธรรมชาติ การที่มันจะมีชีวิตที่สมบูรณ์ได้มันต้องสร้างสารอาหารที่สมบูรณ์ขึ้นมา มันต้องสร้างเอนไซม์ที่สมบูรณ์ขึ้นมา เราเองเนี่ย เป็นสัตว์โลกที่ถูกกำหนดให้กินพืชพวกนี้อยู่แล้ว เมื่อมันกำลังจะทำความสมบูรณ์ให้แก่ตัวเองเพื่อเป็นชีวิตใหม่มันจะมีสารที่สมบูรณ์ขึ้นมา เราก็ไปเอาสารสมบูรณ์เนี่ยจากพืชที่กำลังงอก นะ ตัวที่3ฮะ พลังการเสริมเพื่อการบำบัดโรค ก็มีสัก 3-4 ตัวตัวแรกเนี่ย แนะนำให้กินเป็นยานะก็คือไขมันดิบ ไขมันดิบนี้ทั้งไขมันปลา คำว่าไขมันปลาดิบเนี่ย ท่านกินคือไม่ผ่านการทอด จะกินปลาดิบก็ได้ กินปลาลวกปลานึ่งปลาต้ม ต้มยำแกงส้มทำได้หมดต้มส้มทำอะไรก็ได้ให้มันสุกโดยไม่ผ่านความร้อน ที่รุนแรงด้วยการทอด แล้วก็อีกอันที่แนะนำก็คือน้ำมันมะพร้าว น้ำมะพร้าวเนี่ยถึงแม้มันจะเป็นน้ำมันอิ่มตัว แต่มันมีกรดที่ร่างกายขาดไม่ได้คือกรดลอริก ถ้าเรากินน้ำนมแม่เนี่ยเราได้กรดลอริกตัวนี้ด้วย แต่ถ้าเรากินน้ำมันมะพร้าวเราก็จะได้ แล้วก็เดี๋ยวนี้ เราก็เรียนรู้ใหม่ เราไม่ได้กลัวกะทิ แต่เรากลัวกะทิที่ไปเคี่ยวจนแตกมันจนมันเปลี่ยนเป็นน้ำมันที่ไม่ดีแต่ถ้าเรากินกะทิสดเนี่ยเท่ากับเรากินน้ำมันมะพร้าวหีบเย็นเลย นะซึ่งสามารถทำอาหารได้หลากหลายเพราะฉะนั้นคนไทยสามารถกลับมากินกะทิได้ใหม่ นะเป็นกะทิแบบที่ผมบอก อันสุดท้ายก็คือน้ำมันดิบก็คือน้ำมันมะกอก ซึ่งก็แนะนำให้ทาน ซึ่งน้ำมันเหล่านี้เวลาเรารับประทานเข้าไปเนี่ยไขมันในเลือดเราจะเปลี่ยนนะ แล้วไม่ใช่ไขมันในเลือดเปลี่ยนอย่างเดียว มันไปเป็นสารตั้งต้น ให้กับ องค์ประกอบอื่นๆในชีวิตเราด้วยเพราะฉะนั้นไขมันไม่ควรเลิกกิน กินในขนาดที่พอเหมาะแคลอรี่พอเหมาะแล้วกินใน ชนิดที่ควรกิน แล้วกินด้วยวิธีที่ถูก วิธีที่ผิดแน่นอนก็คือเอาทำให้มันร้อนจนเดือดเนี่ยอันนี้คือวิธีที่ผิด แล้วก็จะมีวิตามินที่คนไทยหรือคนทั่วโลกมักขาดเช่นวิตามินซี นะฮะ รวมทั้งวิตามินบี ตัว สารสกัดเม็ดองุ่นตัวนี้ที่เน้นเฉพาะว่าปัจจุบันเนี่ยเราเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดเยอะมาก โรคนี้น่ากลัวตรงที่เส้นเลือดหัวใจมี3เส้นเนี่ย รู 70% เนี่ยมันโทษรู 100% มันหายไป 70 ยังไม่มีอาการนะ มัน reserve ไปเยอะแต่พอรูมันเหลือเล็กปุ๊บเนี่ย เวลามันหลุดมาจากที่อื่นอาจจะเป็นแค่ก้อนเลือดนะหรือก้อนไขมันนะอุดป้องเดียวเนี่ยฮะหัวใจขาดเลือดเลย ทีนี้เราเนี่ย สามารถละลายมันได้ ไอ้พวกที่อุดตันเนี่ย โดยการเปลี่ยนชนิดไขมันในเส้นเลือดแล้วนะ เปลี่ยนให้ตัว HDL คอเลสเตอรอลเยอะๆคอเลสเตอรอลไม่ใช่เรื่องร้ายนะถ้ามันเป็น HDL อะไรนะมันจะล้างเส้นเลือดเราเลย เราอย่าไปสร้าง LDL ขึ้นมา LDL เนี่ยสร้างจากไขมันประเภทนี้สร้างจากความเครียดสร้างจากเรื่องทั้งหลายที่ผมพูดให้ฟังเนี่ย แล้วท่านเจาะดูได้อย่าไปเจาะแต่คอเลสเตอรอลตัวรวมนะ คอเลสเตอรอลตัวรวม300ไม่ได้แปลว่าอุดตัน ให้ไปดูสัดส่วนของ HDL ต่อ LDL ถ้ามันยังอยู่ในเกณฑ์1ใน3เนี่ยมันยังสู้กันไหว HDL มันจะล้างเส้นเลือดได้ดีนะ ฉะนั้นเรื่องของสารสกัดเม็ดองุ่นเนี่ยเป็นตัวช่วยได้น้ำมันปลาก็ช่วยนะ สุดท้ายตัวหนึ่งสำหรับคนที่อ่อนแอ นะไม่ว่าตับหรืออวัยวะอื่นหัวใจเนี่ย ตัวโคเอนไซม์ที่ว่าโคเอนไซม์ Q10 เนี่ยก็มีส่วนช่วยได้ อีกอันก็คือพลังสะอาด พลังสะอาดที่ผมแนะนำเรื่องอาหาร ที่ก่อความสกปรกเราได้มากก็คือน้ำตาลจำนวนมากที่มันจะสร้างพิษที่เรากินน้ำตาลแบบที่เล่าให้ฟัง แล้วก็เรื่องของ ไขมันทาน น้ำมันที่ผ่านความร้อน อีกตัวคือสัตว์ตระกูลเลี้ยงลูกด้วยนม ไม่ได้ทานเจนะฮะแต่สัตว์ใหญ่ สัตว์ที่มันฉลาด สัตว์ที่มันเป็นญาติเราเนี่ยนะเรากินแล้วมันจะก่อโรคก่อภัยเกิดสารพิษได้เยอะ เราก็เลี่ยงไปรับประทานสัตว์น้ำ สัตว์ที่มันย่อยง่ายมีไขมันที่ดีซะ สุดท้ายเลยที่ผมพูดถึงก็คือพลังจิตเพื่อการรักษาโรค อันนี้มันเป็นเรื่องที่ต้องฝึกต่อเป็นเรื่องที่ต้องทำแต่ผมเขียนวงจรให้เห็น เพื่อให้เราเข้าใจกระบวนการทางจิต เมื่อไหร่ที่เรามีพลังอันนี้ครบเนี่ยนะฮะ โรคอะไรเราก็ชนะได้ นะ ถ้าเรามีพลังจิตที่เข้มแข็งแข็งแรง เมื่อไหร่คนเราท้อถอยนะฮะ หมดอะไรตายอยาก ไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วเนี่ยนะอะไรก็ไปหมด เลยแล้วจะเผาตัวเองตลอดเพราะฉะนั้นเรื่องข้อมูลในจิตเนี่ย ถ้าบวกนะมันจะโอ้โหขับดันอะไรไปทางดีเลยถ้ามันลบนะมันจะเผาตัวเองตลอด หลับยังเป็นเลยนะฮะตึกในฝันยังมีเลย นั่นเรื่องพวกนี้สำคัญมากแต่เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องของทางกายก็สำคัญ เพราะเราเองเนี่ยจะแข็งแรงสมบูรณ์ได้เราต้องแข็งแรงทั้ง กายและจิต ถ้าครบ5อย่างนะ ท่านตั้งเป้าตัวเองนะ สู้กับมันทุกโรค ต้องไม่กลัวนะฮะความกลัวไม่เกิดประโยชน์เลย นะฮะแต่เราต้องสู้ถูกวิธีสู้ถูกทางนะต้องมีทั้งอาวุธ นะทั้งทางกายและทางจิตไปสู้กับโรคมัน โรคอะไรเราก็ชนะได้ฮะ
รับฟังรายการสังคมดีไม่มีขายย้อนหลังได้ที่ Facebook และ YouTube โดยใส่คำว่าสังคมดีไม่มีขายลงในช่องค้นหาเพื่อนของ Facebook หรือคำเดียวกันนี้ในช่องค้นหาวิดีโอของ YouTube ท่านก็จะสามารถรับฟังรายการสังคมดีไม่มีขายย้อนหลังได้ หมดเวลาของรายการสังคมดีไม่มีขายนะครับวันนี้ลาคุณฟังไปก่อนครับ
ผมสัญญพงศ์จิรารัตน์วัฒนานะครับ
ดิฉันลัคนาจำปานะครับ
วัชระชันตากมลพงศ์สวัสดีครับ
สังคมแปลเปลี่ยน วัฒนธรรมปลวนแปร มาช่วยกันสร้างสรรค์สังคมให้ดีขึ้นด้วยหลากหลายวิธี ในรายการ สังคมดีไม่มีขาย ดำเนินรายการโดย สัญญพงษ์จิรารัตน์วัฒนา และทวีพันธ์ อิงคานุสรณ์